ครับ เป็นไฟต์นี้เป็นการต่อสู้ที่ผมดีใจมาก ผมดีใจมากจริง ๆ ที่บอสให้ผมมาชกที่ประเทศญี่ปุ่นในวันนี้ผมดีใจมากผมปลื้มแล้วก็มาได้ชกกับทาเครุที่เป็นเบอร์ต้นๆของโลก ทาเครุเขาเก่งครับเขา
ครับนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของซุปเปอร์เล็กนะครับหลังจากเอาชนะนักชกเจ้าถิ่นอย่างทาเครุนะครับในศึก วันหนึ่งหกห้า ก็เป็นการชกในรูปแบบคิกบ็อกซิ่งป้องกันแชมป์ครั้งที่สองของซุปเปอร์เล็ก ด้วยการเอาชนะคะแนนทาเครุไปได้ทั้งห้ายกนะครับ ก็วันนี้จะมาดูความคิดเห็นของแฟนๆมวยชาวญี่ปุ่นที่พูดถึงซุปเปอร์เล็กว่าเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรนะครับเพราะว่าซุปเปอร์เล็กเองก็ให้สัมภาษณ์ให้เกียรติ ทาเครุว่าเป็นนักสู้ที่ยอดเยี่ยมแล้วก็ เป็นนักสู้ที่ แข็งแกร่ง สำหรับแฟน มวยชาวญี่ปุ่นจะพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่า ชัยชนะในครั้งนี้นะครับไม่มี ใครออกมาโต้แย้งอะไรนะครับก็เป็นชัยชนะที่สวยสดงดงามนะครับจะมีก็เฉพาะยกที่สามที่แฟนๆมวยชาวญี่ปุ่นเขาพูดถึงนะครับเพราะว่าเป็นการชกที่ เรียกได้ว่ายกที่สามนี่ตื่นเต้นนะครับเร้าใจ พูดง่ายๆว่าทาเครุนี่น่าจะเอาชนะน็อก ซุปเปอร์เล็กได้เลยทีเดียวแต่ว่าซุปเปอร์เล็กก็ อาศัย ชี ความ เชี่ยวชาญเฉลียวฉลาดความแข็งแกร่งแล้วก็ความเป็นมวยนะครับเอาชนะ การชกของทาเครุ แล้วก็เอาตัวรอดมาได้นะครับก็แฟนๆหมัดมวยชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาฟังความเห็นของพวกเขากัน ก่อนที่เราจะมาฟังความเห็นต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นการแปลภาษาจาก Google นะครับซึ่งเป็นการแปลภาษาที่เป็นภาษาตัวหนังสืออาจจะ แปลไม่ตรงตัวแต่เราต้องมาจับใจความกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาที่ความเห็นท่านแรกกันเลยครับฉันชอบที่เขาพูดอย่างเปิดเผยว่าร่างกายของ สาม อาร์ ทำงานอย่างไรให้เขาและ มันแค่แย่มันแย่แค่ไหน เขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมอันนี้พูดถึงการให้สัมภาษณ์ของ ซุปเปอร์เล็กนะครับที่ให้เกียรติคู่ต่อสู้ ในการแข่งขันครั้งนี้ว่าแข็งแกร่งแค่ไหนนะครับ ส่วนความเห็นท่านถัดมา ฉันกลายเป็นแฟนคลับหลังจาก ดูการแข่งขันและ การให้สัมภาษณ์ฉันเดาว่านี่คือสิ่งที่คุณหมายถึง เมื่อคุณพูดใจดีและเข้มแข็ง ฉันเคารพคุณคนนี้ก็ออกมาชื่นชมซุปเปอร์เล็กเช่นกันนะครับส่วนความคิดเห็นท่านถัดมาขอขอบคุณผู้เล่นซุปเปอร์เล็กที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกที่มา ที่ญี่ปุ่น การประจันหน้ากันบนยอดเขากับทาเครุคุ้มค่าการดูจริงๆ นี่คนนี้ก็ออกมาชื่นชมเหมือนกันนะครับ ว่าคุ้มค่าแก่การดูนะครับ ส่วนความคิดเห็นท่านถัดมา ร้อยคะแนนสำหรับการตอบคำถามของนักข่าวตอนท้ายว่า อย่าพูดอย่างนั้นนี่คือสิ่งที่คนที่แข็งแกร่งจริงๆพูด ออกมาชื่นชมซุปเปอร์เล็กที่การให้สัมภาษณ์กับนักข่าวที่ยิงคำถามที่แบบไม่ถูกใจนะครับผมไม่ถูกใจทั้งคนตอบและคนฟังนะครับ แฟนๆหมัดมวยเองฟังการยิงคำถามของนักข่าวมันก็บางครั้งมันก็เน้นย้ำถามในสิ่งที่ไม่ควรถามนะครับ คนนี้ก็ออกมาชื่นชมซุปเปอร์เล็กว่าตอบคำถามได้อย่างดี แล้วก็ความเห็นท่านถัดมานะครับ อืม ถ้าเราไม่ตอบโต้ลูกเตะต่ำของซุปเปอร์เล็กอย่างเหมาะสม เราก็จะไม่มีวันชนะแม้ว่าจะรีแมตช์ก็ตาม คนนี้ก็พูดถึงการเตะต่ำก็คือการเตะตัดขาเตะล่างของซุปเปอร์เล็กอย่างในการเตะแต่ละครั้งเนี่ยโอ้โหบอกเลยนะครับว่าแข็งแกร่งมากเตะแบบเน้นๆ ส่วนความคิดเห็นท่านถัดมานะครับ สาม อาร์ เหลืออีกนิดหน่อย ก็ สาม อาร์ ก็คือยกที่สามนะครับเหลืออีกนิดหน่อยอ่าทาเครุก็สามารถคว่ำซุปเปอร์เล็กได้แล้วนะครับเพราะว่ายกที่สามนี่จัดหนักจริงๆแต่ว่าซุปเปอร์เล็กนั้นก็อาศัยไหวพริบแล้วก็ความเชี่ยวชาญความเป็นมืออาชีพนะครับเอาตัวรอดมาได้นะครับในยกที่สามส่วนความคิดเห็นท่านถัดมานะครับสุดท้ายก็ถือว่าคุณแข็งแกร่งทั้งคู่นี่ก็ออกมาชื่นชมว่าทั้งคู่นั้นแข็งแกร่งนะครับส่วนความคิดเห็นท่านถัดมาทาเครุแพ้เพราะเท้าของเขาถูกทับในช่วงแรกก็ออกมาพูดว่าทาเครุนี่ช่วงแรกถูกซุปเปอร์เล็กเนี่ยเตะเตะนวดแข้งนวดขาอยู่อยู่อ่าบ่อยครั้งนะครับก็แพ้เพราะว่าช่วงแรกๆนั้นถูกเตะถูกอ่าย้ำเตะย้ำทำที่ขาบ่อยๆนะครับซุปเปอร์เล็กนั้นมันเตะหนักจริงๆนะครับส่วนความคิดเห็นท่านถัดมาซุปเปอร์เล็กเป็นผู้เล่นที่ดีคุณสามารถรู้สึกถึงความเคารพผู้เล่นชาวญี่ปุ่นบางคนก็ควรปฏิบัติตามเช่นกันก็เป็นการพูดถึงซุปเปอร์เล็กที่ให้เกียรติคู่ต่อสู้นะครับอย่างทาเครุในการให้สัมภาษณ์ผู้สื่อผู้สื่อข่าวนะครับว่าทาเครุนั้นก็เป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่งก็เขาก็พูดออกทำนองว่าอยากให้ผู้เล่นหลายๆคนนั้นปฏิบัติอย่าง ซุปเปอร์เล็กนะครับในการให้เกียรติคู่ต่อสู้นะครับ ส่วนความคิดเห็นท่านถัดมาขอแสดงความยินดีซุปเปอร์เล็ก ขอบคุณที่แสดง ของจริงในญี่ปุ่นให้ฉันดูนี่ก็ออกมาชื่นชม ซุปเปอร์เล็กอีกท่านหนึ่งนะครับ ส่วนความคิดเห็นท่านต่อมา เป็นแบบอย่างของคิกบ็อกซิ่งสไตล์มวยไทย มัน แข็งแกร่งนะครับเขาบอกว่าเป็นแบบอย่าง ของ มวยไทยที่ เล่นในสไตล์แบบคิกบ็อกซิ่งเล่นในสไตล์แบบมวยไทยนะครับโชว์ความแข็งแกร่งให้ชาวญี่ปุ่นได้เห็นนะครับสำหรับคนนี้ก็ออกมาชื่นชมอีกนะครับ ส่วนท่านถัดมาก็ออกมาพูดสั้นๆว่าทาเครุยืนหยัดได้ดีห้ายกนะครับก็ออกมาชื่นชมทาเครุ แล้วก็ ส่วนความคิดเห็นท่านนี้นะครับก็ได้มาพูดหยอกล้อเล่นนะครับบอกว่าเสียงไทยฟังดูน่าสงสารมาก <laughs> เพราะว่าบทสัมภาษณ์ของอ่าการพูดของซุปเปอร์เล็กคือแบบเสียงอ่อยๆเล็กๆน้อยๆสุขุมนุ่มลึกนะครับ ก็เลยแซวเล่นว่าเสียงไทยน่าสงสารมากนะครับ ส่วนความคิดเห็นท่านถัดมานะครับเป็นความคิดเห็นที่ พูดไว้ได้อย่างน่าสนใจนะครับแล้วก็เปรียบเทียบถึง ขั้นแบบว่าเป็น อ่าการ์ตูน อ่าอนิเมะของญี่ปุ่นนะครับที่เปรียบเทียบมวยไทยไว้ แบบ ไม่ค่อยแข็งแกร่งนะครับสู้นักมวย จากต่างชาติจากท่านอื่นไม่ค่อย ไม่ค่อย สมศักดิ์ศรีอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นการเปรียบเทียบ การ์ตูนอนิเมะของญี่ปุ่นนะครับ ส่วน ความเห็นท่านนี้จะเป็นอย่างไรนะครับขอเป็นท่านสุดท้ายแล้วกันนะครับจริงๆแล้วความคิดเห็นของแฟนๆญี่ปุ่นเนี่ยมันเยอะมากนะครับพูดกันทั้งคืนก็ไม่หมดนะครับคือ การคอมเมนต์กัน พูดคุยมันเยอะมากนะครับทั้งตอบใต้คอมเมนต์กันทั้งคอมเมนต์ส่วนตัวคือมันเยอะจริงๆก็เอาคอมเมนต์แค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมเอาคอมเมนต์ท่านสุดท้ายเป็นท่านนี้แล้วกันนะครับพูดถึง มวยไทยไว้ได้อย่างน่าสนใจนะครับ มาที่คอมเมนต์ของเขาเลยนะครับ มังงะและอนิเมะของญี่ปุ่นมักจะดูหมิ่นนักมวยไทยมากเกินไป นักมวยไทยมีความแข็งแกร่งมากเขาได้รับการฝึกฝนตั้งแต่เด็กถ้าทำตามกฎและ ชกโดยใช้ศอกและเข่า นักมวยไทยก็จะ ได้รับชัยชนะอย่างท่วมท้น ทาเครุคุณยังเด็กเกินไปที่จะชกกับนักมวยไทยคนนี้เทคนิคต่างเกินต่างกันเกินไป นักมวยไทยเก่งกว่าเยอะทาเครุ ดูหมิ่นนักมวยไทยมากเกินไปเขาจึงแพ้เนี่ยครับผมเขาบอกว่า ทาเครุนั้น ประมาทมวยไทยนะครับแล้วก็เปรียบเทียบใส่อนิเมะของการ์ตูนของญี่ปุ่นนะครับในการ มวยไทยเนี่ยเปรียบเทียบแบบว่าความแข็งแกร่งไม่ค่อยเยอะนะครับเขาพูดได้อย่างน่าสนใจจริงๆนะครับสำหรับ นักมวย ไทยของเราก็ฝึกฝนมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ กว่าจะเก่งขึ้นมาได้นี่ก็ไม่ใช่ว่า แป๊บๆมาเล่นโตแล้วค่อยมาเล่นนะครับโตแล้วค่อยมาเป็นนักมวยนักมวยไทยของเรานี่ฝึกกันมาตั้งแต่เด็กๆนี่คนนี้เขาก็รู้จริงๆนะครับโอเคครับผมเดี๋ยว จบคอมเมนต์ไว้แค่นี้นะครับ คือมันเยอะมากเดี๋ยวถ้าเราพูดกันทั้งคืนก็ไม่หมดนะครับก็ทุกคอมเมนต์จะเป็นเสียงเดียวกันหมดนะครับว่า นักมวยไทยนะครับซุปเปอร์เล็กเนี่ย ไม่มีข้อกังขานะครับคะแนนต่างๆนะครับก็ สมแล้วนะครับที่เป็นแชมป์ นะครับก็พูดเป็นเสียงเดียวกันออกมาชื่นชมนะครับไม่มีใครมา ขัดแย้งเรื่องคะแนนหรือว่าขัดแย้งการชกกันอะไรเลยนะครับก็จะพูดแค่ยกที่สามเท่านั้นที่ ทาเครุเทม ทำได้ดีนะครับส่วนยกอื่นๆเนี่ยก็ยกให้เป็นซุปเปอร์เล็กนะครับโอเคครับผมขอบคุณครับที่รับฟังรับชมนะครับเดี๋ยวถ้ามี รายการกีฬาคอมเมนต์อื่นๆก็จะเอามาพูดคุยอีกครั้งนะครับขอบคุณมากครับผมอย่าลืม กด ซับสไครบ์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ